สวัสดีครับทุกคนมาแล้วครับขาตั้งกล้องนะครับใน TikTok นะครับ แอล สิบห้า นะครับดูแข็งแรงทนทานวัสดุดีนะครับผม น่าใช้ครับน่าใช้นะครับเห็นไหมฮะมีนะครับ รีโมทนะครับสำหรับ ถ่ายภาพนะระยะไกลนะครับแบบบลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับสามารถที่จะตั้งถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพระยะไกลได้นะครับเราลองมาตั้งแล้วก็ยืดกันดูนะครับได้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ สามารถนะครับที่จะนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ปรับนะครับได้เลยนะครับไม่ว่าจะ ด้านหลังด้านหน้าด้านข้างนะครับสามารถปรับได้ เต็มที่เลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ พกพาสะดวกมากครับสบายนะครับพกพาไปไหนก็ได้นะครับแล้ววัสดุนะครับ ก็ยังแข็งแรงทนทานนะครับ เบาด้วยนะฮะ ดูนะครับโอ้แข็งแรงมากแข็งแรงมากนะครับผม นะฮะโอ้นั่งแบบสบายๆเลยนะฮะ <laughs> ดูความแข็งแรงนะครับดูความแข็งแรงนะครับทุกคนนะครับอ่าน่าใช้ครับอ่าถ้าสนใจนะครับจิ้มในตะกร้าได้เลยครับทุกคน